กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Wuthering Waves ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปแนวทางการปั้นตัวละครจื่อเซียงนะครับนะปั้นยังไงนะครับผมนะมีรูปแบบการเล่นยังไงนะครับนะคลิปนี้จะมาสรุปด้วยกันครับ และเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเกม Wuthering Waves ครับผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัยครับ สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์ อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมงั้นเรามาพูดในส่วนของตัวละครจือเซียกันก่อนนะครับนะสำหรับตัวละครจือเซียครับนะเป็นตัวละครที่เป็นได้ทั้ง ดี ที เอส ครับผมและก็เป็นได้ทั้ง Sub ดี ที เอส เช่นเดียวกันนะครับนะเพราะว่าตัวของน้องแกมีข้อดีมากครับผมในเรื่องของการกางโล่นะครับนะและต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เหมาะมากครับผมสำหรับคนที่หลบไม่เก่งเพราะเนื่องจากว่าเราสามารถกางโล่เอาตัวรอดได้นะครับนะอ่ะนะครับนะ ในส่วนของรูปแบบการต่อ combo นะครับผมหรือ skill ต่างๆของน้องจือเซียงปีดังต่อไปนี้เลยครับนะอย่างแรกครับ skill ที่ หนึ่ง ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับผมก็เป็นการโจมตีธาตุนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการโจมตีธรรมดาสี่ที่ นะ หรือ Heavy Attack ครับผมกดต่อยค้างนะครับผมนะก็เป็นการโจมตี damage ที่แรงขึ้นนะครับนะการโจมตีอากาศครับผมก็จะเป็นการเอาส้นตีนตอกลงมานะครับนะก็เป็นในส่วนนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ dodge counter ครับผมก็เป็นการหลบแล้วก็สวนกลับไปนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการโจมตีปกติครับ ขออภัยนะครับนะ โอเคนะในส่วนนี้ ต่อไปครับผมในส่วนของตัว skill นะครับนะ skill ครับจะมีรูปแบบการโจมตีก็คือเป็นลักษณะเคาน์เตอร์กับ parry นะครับนะก็เอาจริงก็คือเป็น skill ที่ทำ damage ได้แรงมากเอาเรื่องเหมือนกัน และก็เก็บเกจได้ดีด้วยนะครับนะ อ่ะคือต้องบอกไว้ก่อนว่า skill เนี้ยถ้าเกิดเราสามารถกดเคาน์เตอร์ได้ครับผมจะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ถ้าเกิดใครกดเคาน์เตอร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็สามารถกดได้เลย เราสามารถกดปุ่มค้างครับผมนะเพื่อรอจังหวะเคาน์เตอร์ปล่อยสวนได้นะครับนะ อ่า ต่อมานะครับผมในส่วนของ Further Circuit ครับสำหรับอันนี้ครับผมนะจะเป็นการสะสมเกจนะครับผมนะเมื่อเกจเต็มต้องบอกว่าต้องใช้เมื่อเกจเต็มเท่านั้นนะครับนะถ้าเกิดเกจไม่เต็มนี่คือแทบจะไม่ได้ใช้ ability เลยนะครับนะเมื่อเกจเต็มปุ๊บเนี่ยให้เราทำการกดนะครับผมนะกดในส่วนของกดค้างนะครับผมนะกดโจมตีค้างไว้นะครับนะจากนั้นครับผมก็จะเป็นการสะสมนะครับนะเพื่อสร้างโล่นะครับนะโดยโล่ตัวส่วนนี้ครับผมนะก็จะอ้างอิงตาม level skill เป็นหลักนะครับนะยิ่ง เรากดเก็บ stack ได้เยอะขึ้นโล่ก็ยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างที่กางโล่นะครับนะโล่นี่ก็จะมีในส่วนของการฮิวนะครับนะคอยช่วยฮิวให้ด้วยนะครับนะ อืม โอเคนะครับนะซึ่งตอนที่มีโล่นะครับนะตรงส่วนนี้เนี่ยก็การโจมตีนะครับผมก็จะช่วยในส่วนของ อืมก็จะเพิ่มในส่วนของการทำ skill ของตัวจือเซียงนะครับผมได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะ แล้วก็ตัดมานะครับผมนะก็คือในส่วนของท่าไม้ตายนะครับผม Liberation นะครับนะก็จะเป็นการสร้างวงลมออกมาครับผมแล้วก็ดูศัตรูโดยรอบครับผมให้มารวมกันนะครับนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการรวบบอลครับนะและก็ในส่วนของ Intro Skill ครับก็จะเป็นในเรื่องของการกระโดดลงมาโจมตีธาตุลมนะครับนะประมาณนี้ อ่ะโอเคครับอันนี้คือรูปแบบในส่วนของการโจมตีของตัวจือเซียนนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะการโจมตีครับผมนะด้วยวิชาหมัดนะครับนะตีไปก็ รูปแบบการโจมตีก็ถือว่าไวนะครับนะ เราก็สามารถทำการนะครับนะโจมตีตรงส่วนนี้และถ้าเกิดกด skill ขึ้นมาครับนะก็จะเป็นการกดค้างตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของการ เนี่ย
風を受け入れ。
แล้วก็ออกไปโจมตีได้นะครับนะตรงส่วนนี้ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับนะต่อมาครับผมในส่วนของตัว Forter Skill ครับผมเมื่อเกจข้างล่างเต็มแล้วนะครับนะเราก็ทำการนะครับดูด นะครับผมลำตัวส่วนนี้ครับแล้วก็จะเป็นการกางโล่ครับหากเราสามารถเก็บได้ครบนะครับนะหรือกดค้างได้เนี่ยก็จะได้โล่ที่หนาขึ้นนะครับนะ อ่านะครับนะและตัวละครที่ตอนที่อยู่ในโล่ตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้ในเรื่องของการ อ่า ตีได้นะครับนะ อ่าประมาณนี้นะครับนะกับมีโล่คอยกันอยู่นะครับ นี่นะ เราก็สามารถดูได้ต่อเรื่อยๆครับ อ่าประมาณนี้นะครับนะแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นให้โล่หนาขึ้นเล่นคู่กับเต่านะครับนะรับประกันได้เลยว่าคราวนี้เต่าก็หนาอยู่แล้วนะครับบวกกับโล่ของเราอีกทีด้วยครับคราวนี้ก็ยิ่งหนาเข้าไปใหญ่นะครับนะ ในส่วนของการเก็บเกรดให้ไวนะครับนะก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่นน้องแกเป็นเมนนะครับผมต้องการเอาน้องมาแกมากางโล่อย่างเดียวนะครับนะก็แนะนำให้เล่นตัวละครตัวอื่นก่อนนะครับนะและมันจะเก็บเกรดได้ง่ายขึ้นนะครับนะตัวละครตัวไหนก็ได้ที่สามารถเก็บเกรดได้ง่ายหรือมีตัว damage อื่นมาก่อนนะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ตัวของอ่าจีเซียงก่อนนะครับนะ อ่ะในส่วนของ ulti นะครับนะก็จะเป็นการดูดมอนนะครับผมสร้างลมออกมาและดูดมอนรวมกันนะครับนะ เนี่ยครับโลยิ่งหนาขึ้นนะครับนะหากเราสามารถทนเก็บเกรดได้ครบนะครับนะ อ่า มานี้นะครับนะ
の登場だ。ドカーン、これ楽しいね。
เมื่อกี้เกรดขอจือเซียงคือหมดแล้วนะครับนะ
ああ。
อ่าโอเคตอนนี้ผมเก็บในส่วนของเกรดเปลี่ยนตัวเต็มแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะใช้นะครับผมนะ แนวทางครับผมรูปแบบการทำยังไงนะครับนะให้เกรดของจือเซียงเนี่ยสามารถเต็มได้ไวๆนะครับนะพอเราเก็บเต็มปุ๊บนะครับผมให้ทำการเปลี่ยนนะครับผม intro skill ครับผมเป็นตัวจือเซียงนะครับนะ แล้วก็มาปุ๊บแล้วก็เคาน์เตอร์หนึ่งทีนะครับนะแค่นี้ก็เกือบเต็มแล้วนะครับนะ อ่าตีนิดนิดหน่อยครับผมก็ได้ละพอเกรดเต็มขึ้นมาปุ๊บนะครับนะก็ เต่าสักหนึ่งทีนะครับนะแล้วก็ลำเลยนะครับนะระหว่างนั้นเราก็จะมีโล่เต่าครับผมนะคอยป้องกันไว้นะครับนะแล้วก็ทีนี้เราก็ยาวนะครับนะ
私の後ろに。アンコールの時間だ。
เราก็สามารถใช้ตัวละครตัวอื่นครับผมนะมาเอาตัวรอดได้นะครับนะ
やあ。
อ่ะประมาณนี้นะครับนะในส่วนของ
あんこに。
รูปแบบการเล่นของตัวจื่อเซียงนะครับนะประมาณนี้ถ้าเกิดอยากให้โล่หนาขึ้นนะครับผมนะก็ต้องไป up skill ครับนะก็จะช่วยได้เยอะขึ้นนะยิ่ง skill level ยิ่งสูงครับผมโล่ก็ยิ่งหนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะสำหรับตัวของตัวจื่อเซียงนะครับนะ มาพูดในส่วนของ Echo กันหน่อยดีกว่านะครับ Echo ครับนะอ่าต้องบอกพูดใน stat ก่อนดีกว่า stat ครับผมตรงส่วนนี้ต้องถามว่าเราต้องการเล่นจื่อเซียงเป็นแนวไหนนะครับนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าน้องแกครับผมนะถ้าเอาเป็นตัว damage จริงๆก็ทำได้นะครับนะเพราะสังเกตเลยว่าตัวของน้องแกจะมีการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับนะดังนั้นเนี่ยจะให้เพิ่มในส่วนของถ้าเกิดต้องการจะปั้นให้เป็น damage นะก็ไปเลยครับผม cri damage cri rate นะครับผมแล้วก็ค่า attack นะครับนะแล้วก็ในส่วนของ damage ธาตุนะครับนะก็เพิ่มขึ้นไปได้เลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครต้องการปั้นน้องแกเป็น sup อย่างที่ผมเล่นนะครับนะก็จะ Echo ครับผมก็จะเป็นลักษณะประเภทสายของเพิ่ม Energy นะครับนะอ่านะครับนะแต่ก็พยายามโดยตัวละครหลักๆครับผมนะที่ในส่วนของคอร์สสี่เนี่ยก็จะมีแนะนำอยู่สองประเภทนะครับนะก็คือในส่วนของนกไฟฟ้านะครับนะอ่ามีนกนี่นะครับนะก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มนะในส่วนของ อ่า damage นะครับนะ อืม อ่าโอเคครับผมเพิ่ม damage นะครับหรือจะเป็นเต่าก็ได้แต่ผมแนะนำเป็นเต่านะเพราะว่า ตอนที่เวลาเรา กด skill ลำนะครับผมนะ skill เต่าครับผมถือว่าช่วยได้เยอะมากนะครับนะดังนั้นเนี่ยแนะนำส่วนใหญ่ก็คือจะเล่นคู่กับเต่ามากกว่านะครับนะ แล้วก็ที่เหลือครับผมก็จะเป็นในส่วนของ damage ธาตุนะครับนะอ่าแล้วก็เป็นในส่วนของค่า attack ครับในส่วนนี้ก็คอร์สหนึ่งก็เป็นค่า attack ไปก็คือจบนะครับนะดังนั้นนะครับผมนะสำหรับตัวของจือเซียก็สามารถเลือกในส่วนของ Echo ได้สองธาตุนะครับนะก็คือธาตุลมนะครับนะกับในส่วนของสะสมพลังงานนะครับนะประมาณนี้นะครับนะ แต่ถ้าเกิดธาตุลมนะครับธาตุลมก็จะเป็นลิงนะครับนะก็จะเรียกลิงมาทุบนะครับนะในเรื่องของการทำ damage มากกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับนะชอบแบบไหนนะอย่างที่บอกไปคือถ้าเกิดจะปั้นจือเซียงเป็น damage จริงๆก็ทำได้นะครับนะแต่ก็ต้องเริ่มในส่วนของความว่าพิ้วถึงดับดึงเลยนะครับนะ โอเคต่อไปก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนะกับไต่หอครับนะ พาจือเซียงไปไต่หอต่อนะครับนะอย่างที่บอกไปครับนะว่าผมปั้นตัวของจือเซียงเนี่ยเป็นตัว sup นะครับนะดังนั้นก็จะหาตัว damage ครับผมมาเสริมตัวส่วนนี้ก็ได้หมดนะ อ่ะก็มานะครับนะ ก็อย่างแรกครับผมนะก็จะใช้ตัวของจือเซียงเปิดนะครับนะแล้วก็ต่อด้วยโจมตีไวๆอย่างตัวของโลเวอร์ครับนะแล้วก็อาจจะเล่นคู่กับหยางหยางก็ได้นะครับนะถ้าเกิดหยางหยางก็คราวนี้ก็จะมีดูดอยู่สองตัวเลยนะครับนะก็คราวนี้ก็ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะครับนะหรือจะเล่นคู่กับตัวของอ่าเย่หลินอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับนะ โอเคนะครับนะป่ะ ถ้าเกิดเล่นคู่กับหยางหยางนี่ดูดสองขั้นเลยนะถือว่าค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลย
己を知ること、すなわち
อ่านี่ครับผมกดปุ๊บนะครับศัตรูโผล่ปุ๊บจับดูดปั๊บเลยนะครับนะ
天地万象のままに。
แล้วก็เปลี่ยนเป็นโลเวอร์ครับนะโลเวอร์การตีต่อนะครับนะแล้วก็ต่อใน ulti ทำให้ตายครับ
これも音の力ね。
โอ้โหเรียกว่างานนี้คือสบายนะครับนะ
天使、閉める。
แล้วก็เปลี่ยนตัวครับ เข้า damage counter อีกทีนะครับนะ ลำต่อครับนะ สบายครับ จบแล้วนะครับนะคืออย่างที่เห็นครับนะ พอมีจือเซียงครับผมรวบมอนให้ทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดเลยครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของนี่ขนาดผมปาเป็นสายเพิ่ม energy ครับผมออกท่าไม่ตายไวนะอืมก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับนะแต่มันคือ damage ไปตัวอื่นครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นจือเซียงเป็น damage จริงๆก็ทำได้นะครับนะก็เน้นในส่วนของ damage ตัวส่วนนั้นได้เลยเอาละก็คงจะมารีวิวตัวของน้องจือเซียงเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ